สวัสดีครับ ผมยอดจากช่อง InTrendMall นะครับ ในวันนี้เราก็จะมารีวิวสินค้าจากแบรนด์ matador กันอีกครั้งนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสินค้าในกลุ่มอุปกรณ์เดินทาง ก็คือ Matador Laptop Base Layer เคสสำหรับ Laptop ที่สามารถป้องกันรอยขีดข่วนและก็ป้องกันน้ำได้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่สินค้าของแบรนด์ matador เนี่ยจะเป็นสินค้าสำหรับกิจกรรม outdoor นะครับ แต่ว่า Laptop Base Layer ตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานอย่างครอบคลุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปในเมือง หรือว่าพกไปท่องเที่ยวก็ได้เช่นกัน ซึ่งเคส Laptop ตัวนี้จะมีความพิเศษหรือว่า feature เด็ดๆยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยนะครับ
ก่อนอื่นเราก็มาดูกันที่วัสดุกันก่อนนะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือภายนอกนะครับจะเป็นเส้นใยไนลอนที่ทำการเคลือบด้วยเทคโนโลยี UTS แล้วก็ DWR นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ตัวเนื้อผ้าเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ป้องกันน้ำได้ ป้องกันรอยขีดข่วนนะครับ แล้วก็สามารถป้องกันแรงกระแทกได้ในระดับหนึ่งนะครับ ด้านในนะครับจะเป็นถุงลักษณะ dry bag นะครับที่ปากถุงเนี่ยสามารถม้วนปิดแบบ roll top ได้นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ dry bag เนี่ยสามารถป้องกันน้ำได้ในระดับ IPX6 เลยทีเดียว
ทีนี้เรามาดูการกันน้ำกันนะครับ หลังจากที่เราเก็บ Laptop เข้าไปแล้วก็ปิดเคสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราเจอน้ำกระเด็นใส่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าหยดน้ำเนี่ยมันก็จะเกาะอยู่แค่ด้านนอกนะครับ ไม่สามารถซึมเข้าไปในด้านในได้นะครับ ซึ่งการกันน้ำในระดับ IPX6 เนี่ยสามารถกันน้ำที่มีแรงดันสูง แล้วก็มาจากทุกทิศทุกทางได้เลยนะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ โดยเราก็จะแบ่งวิธีการใช้งานออกเป็น 2 รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกก็คือการใช้งานทั่วๆไปนะครับ ก็คือเราก็จะทำการเปิดเคสออกนะครับ จากนั้นก็เอา Laptop นะครับใส่เข้าไปในส่วนที่เป็นถุง dry bag นะครับ จากนั้นก็พับปิดปากถุงแบบง่ายๆลงมานะครับ แล้วก็ปิดฝาเคสลงมาตรงส่วนที่เป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งตีนตุ๊กแกตัวนี้ก็จะมีความแน่นหนามากนะครับ เราสามารถพกใช้งานแบบนี้ได้เลย ซึ่งการใช้งานรูปแบบนี้นะครับ ก็จะเน้นความรวดเร็วแล้วก็สะดวกสบายนะครับ ป้องกันรอยแล้วก็ป้องกันน้ำได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็จะไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะให้มันสามารถป้องกันน้ำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ เราก็ต้องใช้งานมาในรูปแบบที่2นะครับ ซึ่งก็คือ ตอนที่เราใส่ Laptop นะครับลงไปในเคสเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการม้วนปิดส่วนที่เป็นปากถุง dry bag นะครับ ซึ่งก็จะมีลักษณะเป็น roll top นะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องม้วนปิดอย่างน้อย 3 ทบนะครับ จากนั้นก็ปิดฝาเคสลงมาแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราใช้งานในรูปแบบนี้นะครับ ตัวเคสก็จะสามารถป้องกันน้ำได้ในระดับ IPX6 อย่างที่เราเห็นกันไปก่อนหน้านี้นะครับ Laptop Base Layer สามารถใส่ Laptop ได้สูงสุดก็คือ MacBook ขนาด 16 นิ้วนะครับ แต่ถ้าเป็น Laptop ยี่ห้ออื่นนะครับ ก็อาจจะต้องเอาขนาดไปเปรียบเทียบกับสเปคของ Laptop Base Layer นะครับ ว่าสามารถใช้งานร่วมกันได้หรือเปล่า แล้วก็ด้านล่างก็จะมีช่องซิปแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะสามารถใส่ของทั่วไปที่จะต้องพกพาไปพร้อมกับ Laptop ได้นะครับ อย่างเช่นเมาส์หรือว่าสายชาร์จหรือว่า external นะครับ ซึ่งช่องนี้ก็จะมีลักษณะเป็นยางยืดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถใส่ของเนี่ยเข้าไปในช่องนี้ได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ รูดซิปปิดได้เลย แต่ก็ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าช่องนี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นช่องกันน้ำนะครับ จะเป็นช่องยางยืดที่มีลักษณะเป็นตะข่ายตะข่ายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าจะต้องพกพาแล้วมีความเสี่ยงที่จะเปียกเนี่ยสามารถเอาของพวกนี้ใส่เข้าไปในช่อง dry bag ร่วมกับ Laptop ได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Matador Laptop Base Layer นะครับเคส Laptop กันรอยกันน้ำนะครับที่น่าจะถูกใจไม่ว่าจะเป็นสาย outdoor พกไปท่องเที่ยว แล้วก็สายชิลใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับถ้าใครที่อยากทราบรายละเอียดของสินค้าเนี่ยสามารถกดลงไปดูที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับและถ้าชอบคลิปของเรานะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ได้นะครับเราก็จะมีการรีวิวสินค้าใหม่กันเรื่อยๆนะครับในครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไรเนี่ยก็ติดตามชมได้นะครับสำหรับครั้งนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ